โอ้ยแม่เนาะอ้าวลงมาลงมาอ้าวลงไปลงไปลงมาลงมาลงมายกรแน่นยรแม่เจ้าก็ไดอ้ม nope. ันกอดแน่น้น่นนี่จู๋ที่ช่วงสีเีส์จังไรล่ะ มันกินเบิดเลยกินหมักเผ็ดฟ้าใสาโว้ยกะลังมาจะต้องในคัทตัวนี้จะต้องได้บีบตัวนี้ออกเนะอู้บูได้ดีจะไปได้บปได้ได้บีบบได้เลยชวนชิงไงสนีบบีบบได้เลยเฮ้ยเอ้ยดึงออกเลยเคลียร์มันเคลียร์มันเออเอาเคลียเคลียเคลียมันเป้าไว้หนีแล้วให้ฟ้าสายเบิ่งอยู่นี่โอ้โซฟาใสชิมามันเบิดเลยต้นนี้นะลงก่อนเด้อเคลียร์ อ่าปะโทรได้อีเดอดเเอามึงก <Bond> ับกูลงมาลงมาเฮ้ยลงลงเจ้าลงเจ้าลงงวยอยับกอดแน่นไรแม่งวยง่ายเอาลงไปลงไปนี่ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเอาเอาอยู่หัวมันลงอ้าวตัวพัดขึ้นทางนั้นเอาอ้ายไอ้ไ้ นอมันใหญ่อะนี่ได้นี่น่นอมันอิ่มนามันใบบัก้ลายใบมันพวกนาเต็มหลายก็ตัวนั้นอีกนะมาอืมมันกลิ่นมืดนี้มันมาแต่ใสวะเมื่อวานนี่เขากับโบเห็นอะเมื่อวานนี่อะไมันก็ดมาได้ปะตู๊ตู๊ตู๊เอ๊ตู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 ๊มู๊ตู๊ตู๊หู๊ตน๊ตู่ตู๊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 ตน๊ต ีด้ฮะออกมาดีไม่สนแม่อันเอานี่ใ <Huh? S 2> ห้เบิร์ใส่เกือบแน่เกี๋ยวขวาใช่ไงไม่อย่างอย่างว่าซื้อ มองมึงอันนี้ดูมันมีอย่างยังไงฮะ้ม oh my gosh โ oh อ my gosh อันนั้นเป็นอย่างตัวบงเขียวง่ายพ่อฮอะบูยา่ยานบูย่านวะบูย่าน <c oughs> ม่งเกี่ยวเลยด้บุญย,ยานไาสชัจับบัวฟาสชจับเฮ้ยยานมันกลิ่นวะมันกลิ่นต้นหมากเพชรแมร์มันกลิ่นต้นหมากเพชรแม่เบิดเลยมันก็เลยตัวตุย้ยตอนนี้ตัวมันจอยเพราะามันบม่ได้กินแม่ออกอันมันออกปลาน้อยซอยเอาออกให้แม่แม่์โบก,ก้าจับโอ๋กคืปลาน้อยอีสายปลาน้อยเมื่อแล้วเลยเออวันนี้เอาวันนี้ค่ะ ยานยานวะฮะบง้บงบง้บงบ้งบ้งโอ้ย Blanket ยานมันวะเฮ้ยขี้ดเดียนกูไม่ขี้ดเดียดเรื่ <laughs> อย,อย,ยตัวนี้ โอ้ตัวโป๊กยูนี่อืมอ๋อเมืองมันกลิ่นใบอันเบิดเลยอือพออะไเบิดซ้ำเบิดแล้วฮะน่ะอันนี้หมกแหม่ไม่อันลวแหละเบิองดูหันหมักเผ็ดมันก็กินเบิองดูหมักเผ็ดเหลือนอันอันนี้นี่สองนะพุ่นอืมลูกฮันบุมาเบิองมือเซานี่ถอยฮะข้อถอยอืม ต้องมาเบิงทุกเศร้าเบิงรุนี้มันกินอีกบนนี้กำลังเป็นมากเลยเปิดแม่ฝสาปเบิงอะไอีกฮึมมันนมันขี้เดียงขีด้เดียดขาากังกอย่่อมกี้มันมันกิน่นอะหันมันแห่งใหกวนี่ มันตุยพวยมันปุ้งมันปุ้งสัมพีแล้วมันนี่แมวส่หันสามชั่วโมงแล้วมันโบได้กินมันก็เลยจอยลงอันนั่นยามันบุกินมันกินพักพนลูกนั่นลูกตื่นเจ้ามาลูกต้องมาซองเข้าแต่บอตามันเป็นแต่ยานซะเฮ้ย ลูกนะนม่ย่เน่ยมันตกใจลยมันที่ตกใจลูก, <uckles> กวนมัน If it moves, t h t m e e j u m p and f o l l my b a c ก้นมันอันนั <hhhh> <ing> ้นน่ะอันก้นมันหัวมันกัมีตาลูกกรบเบิรไหมว้ามันตุ่แบบนี้ไงซมุกี้นี่อมอยู่ทางหน้ามันหันเตหันดีตามอย่าหันดีหันดมันเบิ่งอย่หันดเห็นบ่เหหันตามันันอั ใส่เใสนี่เด้อไเห็นปักปุ่ยปักแยงไซะยมีดาิงอน่วบูมมันยากกินคนไอเก็ตวันพักของลีฟลีฟอพักอันนึงเอาพักเอียงให้มันกินเอาใบมะั่ด้วยโอเคโอ้ยไร้ส่งออ่ะฮะเขาเรวา่ง เอามีตัดตัดใบามบาใบมาทัว <S <S ่วกันเลยแม่นเนาะนี่มาตัดเอาอยู่นี่เมื่ไม่จะตัดให้มาทั่วนี่จ่อยมันหอมเราคอยมาเก็บันเอาไปเจ็บปห้ จะไปไหนอ่ะถนนไม่ต่บองกินไม่ต่บ้องไปทางนี้โอ้นั่นหรอลูกลูกฮะลูกนะไม่วยแม่นะไม่สวยมัน โอ้ยๆจมือฝตัวใจปดดีมันเอียมันจะยานคนเนาะลูกไปขวนมันน่ะเลยดีตาไหมวะคุคิวยิบมาคิวมาเคิลอย่างนี้นีอุ้ยแม่ คุณเห็นว่าใบไม้ t ี่ y ุณไม่ต้องการคุณต้องใส่บนมั i t i t า i l i t จะกลายเป็น t ีเสื้อบ้าไปทีมมันกินผักหมเข้าใจป่ะพวเขาทำผ้าห่มให้เขาพวกเขาเหนคุณนอนอย i ่นิ่งๆนอนดนแล้วเราไปทิมกันได้ปะโอเคอย่างห่วยเจ้านี่กันจะเอาไปเสืองมัน กินพักเบิร์ตที่ใดมันมีพักกินหนะ mm. โหมันกินยางมาสตัวมันยางมาบบกไวทิม <c oughs> ออยางเชือดินแล้วเราไปทิมกันได้บ่างคีนี้นี่นมเจ้า